ดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีการพยากรณ์ที่แม่นยำ ดาราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับวัตถุและปรากฏการณ์ต่างๆ ในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์กาแล็กซี หรือแม้กระทั่งหลุมดำนักดาราศาสตร์ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น กล้องโทรทรรศน์ เพื่อสังเกตและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุเหล่านี้ จากนั้นจึงนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติและวิวัฒนาการของจักรวาล ความรู้ทางดาราศาสตร์ ช่วยให้เราเข้าใจถึงตำแหน่งของโลกในจักรวาล ความเป็นมาของระบบสุริยะ และโอกาสในการค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก ดาราศาสตร์ยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ระบบนำทางด้วยดาวเทียม การสื่อสารผ่านดาวเทียม และการสำรวจอวกาศ ในขณะที่ไพ่ยิปซีเป็นการทำนายอนาคต หรือให้คำแนะนำโดยใช้ไพ่แต่ละใบที่มีสัญลักษณ์และความหมายเฉพาะตัว การทำนายด้วยไพ่ยิปซีมักเกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคลและจิตวิทยา ซึ่งต่างจากดาราศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์แห่งการทำนายที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยเชื่อกันว่าไพ่แต่ละใบมีความเชื่อมโยงกับพลังงานและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สามารถสะท้อนถึงสถานการณ์อารมณ์ หรือแนวโน้มในอนาคตของผู้ที่มาดูดวง การทำนายด้วยไพ่ยิปซีมักอาศัยการตีความความหมายของไพ่แต่ละใบร่วมกับสัญชาตญาณของผู้ทำนาย เพื่อให้คำแนะนำหรือชี้แนะแนวทางในการตัดสินใจ ไพ่ยิปซีมีหลากหลายสำรับ แต่ละสำรับก็มีสัญลักษณ์และความหมายที่แตกต่างกันไปอย่างไรก็ตาม หลักการพื้นฐานของการทำนายยังคงเหมือนเดิม คือการใช้ไพ่เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงข้อมูลที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของผู้รับคำทำนายและความเชื่อมโยงกับพลังงานภายนอก การตีความหมายของไพ่ยิปซีต้องอาศัยความเข้าใจในสัญลักษณ์ และความสามารถในการเชื่อมโยงความหมายของไพ่แต่ละใบเข้ากับสถานการณ์จริงของผู้รับคำทำนาย ความเชื่อมโยงระหว่างดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีอาจไม่ได้เป็นไปในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ในทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่นโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของดาวเคราะห์และเหตุการณ์ต่างๆ บนโลกมีอิทธิพลต่อความเชื่อและวัฒนธรรมของมนุษย์มาอย่างยาวนาน โหราศาสตร์เชื่อว่าตำแหน่งของดาวเคราะห์ในขณะที่บุคคลเกิดสามารถส่งผลต่อบุคลิกภาพและชะตาชีวิตของบุคคลนั้น แนวคิดนี้อาจมีความคล้ายคลึงกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีที่เชื่อว่าไพ่แต่ละสามารถสะท้อนลักษณะและแนวโน้มของบุคคลได้ นอกจากนี้ สัญลักษณ์บางอย่างที่ปรากฏในไพ่ยิปซีก็อาจมีความเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ เช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ต่างๆ แม้ว่าดาราศาสตร์จะเป็นวิทยาศาสตร์ที่เน้นการพิสูจน์และวัดผลได้ แต่ก็ยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์บางอย่างที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ เช่นสสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของจักรวาลแต่ยังไม่สามารถตรวจจับได้โดยตรง ปรากฏการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่ายังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมายเกี่ยวกับจักรวาล ในขณะที่ไพ่ยิปซีเป็นการทำนายที่อาศัยความเชื่อและจิตวิทยา ซึ่งอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างไรก็ตาม การทำนายด้วยไพ่ยิปซีอาจช่วยให้ผู้รับทำนายได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของตนเอง รวมถึงได้รับคำแนะนำหรือแรงบันดาลใจในการตัดสินใจ การพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีจึงควรทำด้วยความเปิดใจและวิจารณญาณ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างวิทยาศาสตร์และความเชื่อส่วนบุคคล การทำนายอนาคตเป็นสิ่งที่มนุษย์สนใจมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายจากดวงดาว การทำนายจากไพ่ หรือการทำนายจากศาสตร์อื่น ๆ การทำนายอนาคตอาจช่วยให้มนุษย์รู้สึกมั่นใจและเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าการทำนายอนาคตเป็นเพียงแนวโน้มหรือความเป็นไปได้ ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเราอย่างตายตัว เรายังมีอิสระในการตัดสินใจและเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของเราเอง การใช้ข้อมูลจากการทำนายอนาคตอย่างมีสติและวิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญ การผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ากับความเชื่อส่วนบุคคลเป็นแนวทางที่น่าสนใจในการทำความเข้าใจโลกและชีวิตของเรา ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น การทำนายด้วยไพ่ยิปซีก็ได้รับการพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยตัวอย่างเช่น มีแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ที่ให้บริการทำนายไพ่ยิปซีออนไลน์ ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงการทำนายได้ง่าย และสะดวกยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม การทำนายออนไลน์ก็มีข้อจำกัดบางประการ เช่น การขาดปฏิสัมพันธ์โดยตรงระหว่างผู้ทำนายและผู้รับคำทำนาย ซึ่งอาจส่งผลต่อความแม่นยำและความน่าเชื่อถือของการทำนาย การเลือกใช้บริการทำนายไพ่ยิปซีออนไลน์จึงควรทำด้วยความระมัดระวัง โดยพิจารณาจากแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย เนื่องจากทั้งสองศาสตร์มีพื้นฐานและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม การพิจารณาความเชื่อมโยงในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและสัญลักษณ์ อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงความเชื่อและมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อโลกและจักรวาล การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณเป็นสิ่งสำคัญในการสำรวจความรู้ในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือศาสตร์แห่งการทำนาย การเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงความเข้าใจของเราอยู่เสมอ เป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาความรู้และความคิด ดาราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ที่เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจและค้นพบสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลอยู่เสมอ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถสังเกตและศึกษาวัตถุในอวกาศได้ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น ในขณะที่ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ที่ช่วยให้เราได้สำรวจและทำความเข้าใจจิตใจของตนเอง การผสมผสานความรู้จากทั้งสองศาสตร์อาจช่วยให้เราได้มุมมองที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและจักรวาล การตั้งคำถามและค้นหาคำตอบอยู่เสมอเป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสำรวจความรู้ในสาขาต่างๆ การทำนายด้วยไพ่ยิปซีไม่ใช่การกำหนดชะตาชีวิต แต่เป็นการให้ข้อมูลและคำแนะนำเพื่อช่วยให้เราตัดสินใจและเลือกเส้นทางชีวิตที่ดีที่สุด การตระหนักถึงความรับผิดชอบในการกระทำของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ การใช้ข้อมูลจากการทำนายเพื่อวางแผนและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ เป็นสิ่งที่ควรทำ การพึ่งพาตนเองและพัฒนาศักยภาพของตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการพึ่งพาการทำนาย การใช้ไพ่ยิปซีเป็นเครื่องมือในการสำรวจความคิด และความรู้สึกของตนเองอาจเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับตนเองเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิต ความเชื่อในเรื่องลี้ลับและการทำนายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมนุษย์มาอย่างยาวนาน การทำความเข้าใจถึงที่มาและความหมายของความเชื่อเหล่านี้อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงมุมมองและค่านิยมของมนุษย์ การวิเคราะห์ความเชื่ออย่างมีวิจารณญาณและการพิจารณาถึงผลกระทบของความเชื่อต่อสังคมเป็นสิ่งที่ควรทำ การเคารพในความเชื่อที่แตกต่างกัน และการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายเป็นสิ่งที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกันในสังคม การสร้างสังคมที่เปิดกว้างและให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ดาราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่และความซับซ้อนของจักรวาล การเรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์อาจช่วยให้เรามองโลกในมุมมองที่กว้างขึ้น และเห็นถึงความสำคัญของชีวิตบนโลก การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการดูแลโลกของเราเป็นสิ่งที่จำเป็น การใช้ความรู้ทางดาราศาสตร์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติเป็นสิ่งที่ควรทำ การสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นเป้าหมายที่สำคัญ การร่วมมือกันเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นเป็นความรับผิดชอบของทุกคน การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีอาจเป็นเพียงจุดเริ่มของการสำรวจความรู้ในสาขาต่างๆ การเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาเองอยู่เสมอเป็นสิ่งที่สำคัญ การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างต่างและการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณเป็นสิ่งที่จำเป็น การใช้ความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้มาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเป็นสิ่งที่ควรทำ การสร้างชีวิตที่มีความหมายและคุณค่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรทำ การสร้างสังคมที่เข้มแข็งและมีความสุขเป็นความรับผิดชอบของทุกคน ในท้ายที่สุด การพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างดาราศาสตร์กับไพ่ยิปซีขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคล การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีเหตุผลเป็นสิ่งที่สำคัญ การตระหนักถึงข้อจำกัดของความรู้ของเราและการพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอเป็นสิ่งที่จำเป็น การใช้ความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้มาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและสังคมเป็นสิ่งที่ควรทำ การสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายเป็นเป้าหมายที่สำคัญ การแบ่งปันความสุขและความสำเร็จให้กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรทำ การสร้างโลกที่สงบสุขและเป็นธรรมเป็นความรับผิดชอบของทุกคน